สวัสดีครับ พอดีจะมาถามข้อมูลครับ จากเจ้าหน้าที่อบตครับ อ่าพอดีมีคุณแม่เขาอยากตามหาลูก แล้วทีเนี้ยเบาะแสจากที่ลูกเพจเมื่อกี้เมย์ไลฟ์สดมาเขาก็บอกว่าเอ๊ะคุ้นๆเหมือนคนในหมู่บ้านไผ่ขอดอนเคยไปรับเด็กมาจากสถานีรถไฟอะไรเงี้ยก็เลยจะมาถามข้อมูลอ๋อยายแถมอยู่บ้านไผ่ขอดอน
ยายแถมแกตายไปแล้ว
ใช่ใช่ยายแถมที่เสียไปแล้วเขาบอกว่ามียายแถมเนี่ยที่เคยไปรับเด็กมาทีเนี้ยเมย์เลยอยากไปหาคนใกล้เคียงว่าใครพอจะรู้ไหมอย่างเงี้ยครับจะให้คำแนะนำเมย์แบบไหนได้มั่ง
หนูลองไปถามคนออฟฟิศดีกว่า
ถามถึง
เพราะพี่เป็นปลัดอยู่นี่แต่ว่าพี่ก็
อ๋อ
เออ
สวัสดีค่ะ
พี่ก็มาอยู่ที่สิบกว่าปีแหละแต่ว่าหนูไปถามคนที่เขาอยู่ในพื้นที่
ถาม ได้คนที่จะรู้จักกับยายแถมเนาะได้จ้ะยายแถมนี่คือหมู่อะไรจ๊ะบ้านยายหมู่สองเนาะขอบคุณนะคะพี่ประหลัด
น้อง สอง ไม่รู้ว่าแถมเดียวกันหรือเปล่านะ
อ่าข้อมูลที่เขาให้มาเขาบอกยายแถมที่เสียไปแล้วเหมือนกันก็ไม่รู้ว่าแถมเดียวกันไหมนะ
อ่าถ้ายายแถมที่ว่าแก แท้งตอนนั้นน่ะแก เป็นหมอตอนแกเปล่าก็
เออ ได้จ้ะขอบคุณมากครับพี่ประหลัดขอบคุณครับ
แกเสียไปนาน ได้จ้า
โอเคเดี๋ยวพี่เขาจะให้เบอร์กำนันเก่าแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะครับดูเดี๋ยวเราลองถามถามดูว่าใครจะรู้เรื่องราวข้อมูลนี้บ้างไหมเกี่ยวกับคุณยายแถมนะครับ ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ไม่ได้จัดนะครับว่าเป็นเป็นเรื่องราวของยายแถมนะแต่แค่มาตามเบาะแสจากที่ลูกเพจให้มาว่าเขาเคยได้ยินเรื่องราวคลับคล้ายคลับคาใช่ไม่ใช่เดี๋ยวยายแถมนะเอ้ยใช่ไม่ใช่เดี๋ยวญาติหรือว่าคนเก่าแก่จะเป็นคนอธิบายได้เองว่าใช่เรื่องจริงไหมนะครับ
อ่ะแต่
อืม
ค่ะลองโทร
เขาก็เป็นมานานแล้วแหละจ้ะ
โอ้ขอบคุณครับอันนี้คือของหมู่สองทั้งหมด
ไม่ใช่ค่ะของทุกหมู่เลยเพราะไผ่ขอดอนมีแค่หกหมู่
อ๋อทุกหมู่ หกหมู่
ทั้งไงอ่ะก็มีเบอร์เบอร์สมาชิกกับผู้ใหญ่บ้านหมู่สองอะนะหมู่สองก็คือนี่สมาชิกนะคะ
ได้ อ๋อเขาเขาสามารถปักหมุดวัดอะไรได้มั่งที่อยู่หมู่สองวัดมีวัดอะไร
ทางตรงไป วัดหลวงพ่อแดงค่ะพี่ลองถามเขาเนาะก่อนถึงอะค่ะอยู่มีร้านกาแฟอยู่บ้านเขาจะอยู่
วัดหลวงพ่อแดงเนาะโอเค ได้
อยู่ขวามือร้านกาแฟอยู่ในบ้าน
ได้
เนี่ยเลี้ยวฝั่งซ้ายนี่แหละ
เลยอะ
อ่า
ลองถามว่าบ้านอีแถมอยู่ไหน
งั้นปักหมุดอ่างั้นปักหมุดวัดหลวงพ่อแดงก่อน
ถามเขาดีกว่า เนี่ยเนี่ยไปทางโน้นเลยตรงไปนะซอยแรกไม่ใช่
ครับ
ออกประตู
แล้วก็จะเจอห้องน้ำสะอาดก็ไม่ใช่ จะเลี้ยวก็ตรงทาง
วัดหลวงพ่อแดง
วัดหลวงพ่อแดงได้ได้พี่ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ตรงทาง ตรงทางค่ะ
ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะแล้วบอกว่าถามเขาเลยที่ว่าบ้านอีแถบอยู่ไหนหมู่สอง
บ้านหรอ โอเคได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะเขาจะรู้เขาจะบอกไปเลยค่ะวัดพ่อแดง
โอเค ได้ขอบคุณนะจ๊ะ
อยู่อยู่ขวามือค่ะ
จ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า